เลี้ยงลูกให้นี่มันด้วย สลิดด้วย ลูกของตัวเองด้วย แต่ตัวไหนก็ไม่รู้ลูกตัวเองอะ โอ้โห มันเยอะแยะไปหมดเลยอะ ฮะ ตัวไหนลูกมันด้วยเนี่ย ตัวไหนลูกสลิดอะ แยกไม่ออกเลย โอ้ย ตาย มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห เยอะแยะเลย ลงไปสิสลิด ลงไปให้อาหาร ลงไปให้นมลูกเลย ลง ลงไปให้นมลูก แล้วให้คนอื่นเขาเลี้ยงคนเดียวเลยเหรอ ลงมาดูลูกเลย ไม่งั้นอุ้มไปเลยนะ ลงมาดูลูก อุ้มเลยนะเนี่ย อุ้มลูกไปเลยนะ เยอะแยะ เยอะแยะเลยสี่คนนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฮะ มี 10 ตัวเหรอ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สองคอก 10 ตัว โอ้โห แล้วมาเลี้ยงรวมกันเลย แล้วลูกใครเป็นลูกใคร แล้วเขาเนี่ยจะจำได้ไหมเนี่ย ให้นมลูกเลย นอน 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 ไม่ต้องมาสงสัย นอน ให้นมลูก นอน นอน ลูกกินนมไม่หมดแล้วเนี่ย ลูกใครแต่ลูกใครก็ไม่รู้ รวมกันหมดแล้ว โอ้ย แล้วกินนม แม่จำไม่ได้ ลูกก็จำไม่ได้แล้วเนี่ย เรานอนดีๆ ให้ลูกกินนม นอนกันดีๆ ยัวเยียยัวเยียเลย เลี้ยงกันมาเป็นอย่างนี้แหละ แมวไม่เหนื่อยหรอก คนเลี้ยงสิ เยอะเลย โอ้ เอา นอน นอนกินนม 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 ไม่เอาแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว เอา นอนไป นอนไป ไม่มีใครยุ่งแล้ว ไม่ต้องไปคาบลูกชาวบ้าน